ขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทางสู่ ต้นจางสุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ล่าช้าเพียงยี่สิบนาทีนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi นะครับ Hitachi สี่ห้าหนึ่งห้านะครับ ทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง ต้นทางสุไหงโกลกนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ ก็สะพานยกระดับนะครับ ถึงสถานีบ้านโป่งนะครับล่าช้าประมาณยี่สิบนาทีนะครับสำหรับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง เดี๋ยวขบวนที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะจะตามหลังมานะครับวันนี้ขบวนรถ เร็วที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะล่าช้าร้อยกว่านาทีเลยทีเดียว ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนล ครับ